มาดริดพร้อมปล่อยวินิซิอุสหลังไม่ต่อสัญญา เรอัลมาดริดอาจจะพิจารณาปล่อยตัวทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเมื่อจบฤดูกาลนี้หลังแข้งบราซิเลียนเนี่ยเลือกที่จะปฏิเสธข้อเสนอจากราชันชุดขาวนะครับ สัญญาฉบับเดิมของวินิซิอุสกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานว่าราชันชุดขาวนะครับได้ยื่นข้อเสนอฉบับใหม่ ให้ทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ได้พิจารณาด้วยนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ก็หวังว่าให้แนวรุกเลือดแซมบ้าเนี่ยอยู่ต่อกับทีมในระยะยาวอ่าในระยะยาวนะครับ อย่างไรก็ตามนักฟุตบอลเอสปันญาเว็บไซต์สื่อของสเปนนะครับผมได้รายงานว่าวินิซิอุสเนี่ยไม่ตอบรับข้อเสนอดังกล่าวนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุผลที่วินิซิอุสจูเนียร์ครับเลือกที่จะปฏิเสธนะครับมันก็จะมีอยู่สองถึงสามปัจจัยด้วยกันนะผมปัจจัยแรกนะเขามองว่าสโมสรไม่ปกป้องเขานะผมจากกรณีที่โดนแฟนบอลเหยียดสีผิวและเชื้อชาตินะครับทั้งในสนามและในโลกออนไลน์ผมในกรณีที่สองก็คือ อ่ามันมีจังหวะที่วินิซิอุสนะครับผมได้ รับบาดเจ็บผมเนื่องจากถูกทีมตรงข้ามนะครับ เล่นแรงใส่ผมแต่ว่าก็ไม่มี reaction ใดๆจากสโมสรเลยนะครับ วินิซิอุสก็เลยมองว่าสโมสรไม่ปกป้องเขานะครับ แล้วเขาก็คงไม่ได้อยากอยู่ต่อด้วยนะครับ ก็วินิซิอุสได้ผมประสบความสำเร็จมากมายกับราชันชุดขาวนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นตอนนี้เนี่ยโอ้โหเขาต้องบอกว่าค่อนข้างโดดเด่นด้วยนะครับ อีกต่อไปนะครับของวินิซิอุสจูเนียร์กับ ราชันชุดขาวมาดริดจะเจอกับ ลิเวอร์พูลครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็สามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยครับหากผมผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษขอบคุณที่นี้ด้วยนะครับ นะก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ